สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เพนพามาแอบดูต้นแอปเปิลนะคะกำลังออกดอกเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ ปีนี้ออกดอกเยอะพอสมควรเป็นภาวนาให้ติดผลเยอะๆนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป
นี่ทุกคนดูดูดู
วิดีโอของปีที่แล้วนะคะ
อยากกินแอปเปิลเล็กๆแบบเนี้ย
แซ่บมากเลยค่ะ รสชาติดีมากเลยค่ะต้นนี้
อร่อย
วันนี้เพนก็จะมาชวนดู
สวัสดีค่ะสุขุสุขคนแอบแซ่บมื้อนี้
ดอกแอปเปิลนะคะ
สิพามา
ว่ามันจะติดดอกเยอะไหมเดี๋ยวเรามาดูมา
เบิ่งต้นแอปเปิลจ้ะ อันนี้เอามาเล็งไว้ก่อนเนาะ
ชมความสวยงามของดอกแอปเปิลค่ะ
ช่วงนี้มันกำลังออกดอกทุกคน
ช่วง นี้เขากำลังออกดอกสวยเลยค่ะ
สวยๆ
ดอกของเขาจะเป็นดอกสีขาวอมชมพู ม่วงนิดๆนะคะ
ต้นนี้ดกดกเลยจ้ะอร่อย
แต่ว่า ต้นที่อยู่ต้นคลิปนะคะ ก็จะเป็นดอกสีม่วงนะคะ คนละพันธุ์ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นของปีที่แล้วนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นึกอยากกินแอปเปิล
ช่วงเดือนกันยายนค่ะ เพียงคิดถึงแอปเปิลพริกเกลือค่ะทุกคน
จิ้มพริกเกลือ แล้วก็หลายเดือนแล้วไม่ได้แวะมาดู
เพราะต้นนี้มันจะรสชาติดีมากเลยค่ะ
นี่มาเลย
จะกรอบหวานแล้วก็เปรี้ยวปลายๆนะคะ
ประหนึ่งว่าสวนเราเองนะจ๊ะ แต่ไม่ ของสาธารณะ
อร่อยจริงๆเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ
แต่ก็คือกินได้ สาธารณะแต่กินได้ เพราะว่า เขาไม่ได้ห้ามอะไร ไม่ได้ห่วงอะไรนะคะ ในของ อุ๊บ นี่ทุกคนดูดูดู อยากกินแอปเปิลเล็กๆแบบเนี้ย อร่อย แต่ปีเนี้ย ไม่ดกเท่าปีที่แล้วนะทุกคน ปีที่แล้วจะดกกว่า อ่ะ อร่อย เดี๋ยวจะเก็บไปกินที่บ้านด้วย เดี๋ยวกินต่อกันนะทุกคน กินสดๆจากต้นนี้ สุดยอดเลยทุกคน